เครื่องประดับสวยๆที่เห็นอยู่นี้ เป็นเครื่องประดับที่สร้างขึ้นมาจาก วิธีการ ผลิต ในเชิงอุตสาหกรรม และใช้วิธีการก็คือการขึ้นต้นแบบด้วยแว็กซ์ เนื่องจากแว็กซ์มีลักษณะของ ความ นิ่มไม่แข็ง และก็แก้ไขง่าย เพราะฉะนั้นจึงเหมาะสำหรับการทำงานเครื่องประดับ วัสดุสำหรับการทำงานเครื่องประดับ ในลักษณะของการแกะแว็กซ์ก็จะมี แว็กซ์สีเขียวกับสีน้ำเงิน แต่ว่าแว็กซ์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือแว็กซ์สีเขียว เพราะว่ามีคุณสมบัติสำหรับการแกะแว็กซ์ไม่แตกหักง่ายเวลาเราทำเป็น รูปทรงต่างแม้รูปทรงนั้นจะมี รายละเอียด ชิ้นส่วนเล็กๆก็จะไม่แตกหัก วิธีการขึ้นต้นแบบ เครื่องประดับ ในเชิงอุตสาหกรรม หรือทุกวันนี้ที่นิยมมากที่สุดด้วยกันสามวิธี ก็คือ หนึ่ง การขึ้นต้นแบบด้วยคอมพิวเตอร์ โดยการจะเขียน ไฟล์ แคด ขึ้นมา ตัวอย่างโปรแกรมก็เช่น JivaCAD Matrix Rhino ArtCam แล้วจากนั้นก็จะส่งไฟล์ แคด เนี่ยเข้าสู่ เครื่อง ปรินเตอร์หรือว่าเครื่อง อาร์ พี โดยเครื่องปรินเตอร์จะเป็นเครื่องปรินเตอร์สามมิติ หรือวิธีหนึ่งก็คือการแกะด้วยเครื่อง ซี เอ็น ซี ซี เอ็น ซี ก็จะมีเข็มมากัด ชิ้นงาน ที่เป็นวัสดุแว็กซ์ ให้กลายเป็นชิ้นงานสามมิติตาม แบบที่เราส่งมาจาก แคด นั่นเอง วิธีที่สองก็คือการขึ้นรูปพรรณเครื่องประดับด้วยโลหะ ซึ่งจะเป็นวัสดุมีค่า อย่างเช่นเงินทองหรือ ทองเหลืองทองแดง ก็สามารถที่จะขึ้นรูปพรรณโลหะ ให้เป็นเครื่องประดับได้เช่น และข้อดีของงานกลุ่มนี้ก็คือ สามารถที่จะกลายเป็นตัวเรือน หรือกลายเป็นต้นแบบโลหะได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการหล่อใดๆทั้งสิ้น วิธีที่สามวิธีสุดท้ายซึ่งจะเป็นวิธีที่เราจะได้ทำได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการขึ้น ก็คือการขึ้นต้นแบบด้วยเทียนหรือแว็กซ์ ซึ่ง วิธีการนี้จะใช้ฝีมือช่าง ผู้ชำนาญการในการขึ้น ซึ่งจะมีความอิสระ มีความ สวยงามตามอารมณ์ของช่างที่สร้างสรรค์ขึ้นมา วัสดุอุปกรณ์หลักๆที่ใช้ใน การสร้างสรรค์ต้นแบบ ด้วยแว็กซ์ อันที่หนึ่งก็คือ คันเลื่อยและใบเลื่อย เป็นเครื่องมืออุปกรณ์สำหรับการตัดแต่ง นะครับ หรือ ตัดรูปร่างรูปทรงออกมาจากแผ่นหลัก รวมทั้งการฉลุพวกลวดลายต่างๆ ต่อมาคือตะไบ แบบต่างๆ จะเป็นเครื่องมือสำหรับการตกแต่งรูปทรงและ พื้นผิวของชิ้นงาน โดยตะไบก็จะมี ตะไบที่เป็นตะไบแบน และก็ตะไบท้องปลิง รวมทั้งตะไบ เล็กๆที่ทำหน้าที่ต่างๆ เช่นตะไบมีด ตะไบ ท้องปลิงขนาดเล็ก ตะไบหางหนู ซึ่งตะไบเหล่านี้จะมีฟันอยู่สามแบบก็คือแบบหยาบละเอียด และก็ กลางๆ ให้ใช้ตามความเหมาะสมของงานที่ เครื่องมือแกะแว็กซ์และแต่งแว็กซ์ เครื่องมืออันนี้จะเป็นสำหรับ การตกแต่งรูปทรงพื้นผิวและลวดลาย ซึ่งที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ก็จะมีอยู่สองกลุ่มก็คือ หนึ่ง เครื่องมือสำหรับ การตกแต่งที่ซื้อมาจาก ตลาด ที่มีคนมาขาย หรือจะเป็นเครื่องมือที่ช่างแว็กซ์ จะเป็นคนประดิษฐ์คิดค้น ขึ้นมาเอง ให้เหมาะสมกับหน้างานที่ตัวเองกำลังต้องการใช้อยู่ สว่านสายอ่อน ดอกสว่าน และก็กระบองคว้านไซส์ เครื่องมืออันนี้จะเป็นสำหรับการกรอแต่งรูปทรงและเรื่องของการเก็บน้ำหนัก สว่าน สายอ่อนประเภท เจีย ลักษณะที่ใช้ในทันตกรรมก็คือ จะเป็น สว่านสายอ่อนที่สำหรับเก็บงานชิ้นเล็กๆหรือละเอียดมากๆ เพราะว่าแรงต้านจาก สว่านจะทำให้มือสามารถที่จะเก็บหรือกรอลวดลายได้สวยงามควบคุมได้ดีกว่า ส่วน สว่านสายอ่อนขนาดใหญ่ อันนี้จะสำหรับการเก็บ ชิ้นงานมีความหนาหรือใหญ่ ดอกสว่านก็จะมีทั้งเป็นแบบ สว่านหางหนู หรือว่าดอกสว่านเม็ดมะยม ซึ่งมันจะไล่ตามขนาด ตั้งแต่เล็กไปหาใหญ่ให้เลือกใช้งานที่เหมาะสมกับหน้างาน กระบองคว้านทรายเนี่ย จะเป็นเรื่องของการ กำหนดขนาด ตามความต้องการ เช่น ห้าสิบสาม จะใช้กระบองคว้านทรายเนี่ย ควานให้เหลือ ห้าสิบสาม เครื่องมือสำหรับกำหนดขนาดและความบาง ตรงนี้จะเป็นกลุ่มของเครื่องมือการวัดทั้งหลาย ได้แก่เวอร์เนียก้ามปู สำหรับ การวัดความหนาที่มีมุมที่มีรูปทรงโค้งเว้า เวอร์เนียคาลิเปอร์สำหรับชิ้นงานที่มีความแบนธรรมดา กระบองวัดไซส์แหวน อันนี้สำหรับการวัดไซส์แหวนที่เรากำลังสร้างขึ้นมา พวงวัดไซส์นิ้ว อันนี้จะเป็นวัดไซส์นิ้วสำหรับลูกค้าหรือว่าคนที่ต้องการแหวน โดยจะไปเทียบกับกระบองวัดไซส์แหวนนั่นเอง เครื่องชั่งขนาดเล็ก อันนี้จะเป็นการเทียบขนาด หรือน้ำหนักของต้นแบบแว็กซ์กับโลหะที่เราจะไปหล่อ วงเวียนเหล็ก อันนี้สำหรับการกำหนดขนาดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขนาดความยาวหรือแม้แต่การสร้างวงกลมเป็นต้น หัวแรงและดิมเมอร์จะเป็นกลุ่มเครื่องมือที่ให้ความร้อน เพื่อจะใช้สำหรับการเสริมโป๊ะหยอดเติม แต่งเสริมกับต้นแบบที่เรากำลังสร้างอยู่ ในกรณีที่เราต้องการแก้ไขต้นแบบให้มีความสมบูรณ์ หรือว่าต้องการเชื่อมประสานต้นแบบสองชิ้นให้ติดกัน ก็จะใช้งานหัวแรง เครื่องมือหัวแรงและดิมเมอร์ ถ้าจะถามว่าดิมเมอร์คืออะไร ดิมเมอร์คือเป็นตัวปรับระดับความร้อนให้กับหัวแรง ดังนั้นหัวแรงกับดิมเมอร์เลยต้องทำงานด้วยกัน กับความร้อนจากหัวแรงก็จะเกิดขึ้นจากการกำหนดของดิมเมอร์นั่นเอง เครื่องมือความสว่างและการมองเห็นตรงนี้จะเป็นพวกโคมไฟและก็แว่นขยายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลูฟแว่นขยายธรรมดาโคมไฟธรรมดา หรืออาจจะเป็นโคมไฟที่มีแว่นขยายในตัว ซึ่งจะช่วยให้ช่างสามารถมองเห็นรายละเอียดของงานได้ดีขึ้นและเป็นการถนอมสายตาให้ช่างในระยะยาวด้วย เครื่องมือสำหรับทำความสะอาดก็จะเป็นแปรงปัดที่ตากผง หรือแปรงสีฟันต่างๆ แปรงปัดนี่จะเอาไว้สำหรับตักนะครับพวกเศษต่างๆที่อยู่ในเก๊ะของโต๊ะเนี่ยให้มารวมกันอยู่ที่ที่ตากผงแล้วก็เอานำไปทิ้ง ส่วนแปรงสีฟันจะเอาไว้จะติดไว้กับไม้ลิ้นโต๊ะเพื่อทำความสะอาดฟันของตะไบ เพราะว่าเวลาเราตะไบแล้วเนี่ยเศษหรือว่าขี้ของแว็กซ์เนี่ยจะติดอยู่ที่ฟันตะไบ เพราะฉะนั้นการใช้แปรงสีฟันเนี่ยก็จะช่วยได้ในเรื่องของการขจัดพวกขี้แว็กซ์ต่างๆที่ติดอยู่ที่ฟันตะไบนั่นเอง โต๊ะไม้ลิ้นโต๊ะผ้าปิดจมูกแล้วก็ปิดปาก อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ อย่างโต๊ะเนี่ยก็จะมีส่วนที่มีการ เก็บเศษ หรือผงของแว็กซ์ ที่อยู่ชั้นบน ส่วนชั้นล่างก็จะเป็น สำหรับเก็บเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ แมส หรือว่าที่ผ้าปิดจมูก ซึ่งจะมีความจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าผง ของ เศษต่างๆของแว็กซ์เนี่ยเข้าจมูกหรือเข้าคออาจจะกลายเป็น สิ่งระคายเคืองที่ทำให้ ผู้ปฏิบัติงานนั้นมีความรู้สึก ไม่สบายก็เจ็บป่วยในอนาคตได้ ไม้ลิ้นโต๊ะก็จะเอาไว้สำหรับ ติดตั้งกับโต๊ะเพื่อใช้ในงานฉลุเป็นส่วนใหญ่